สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ เช้าๆก็จะนำน้องแมวสวยๆมาฝากพี่น้องด้วยค่ะเด้อ อยู่ที่บ้านชัยภูมิค่ะ อยู่ที่บ้านชัยภูมิ ตื่นเช้าๆน้องแมวจะเล่นสนุกสนานเลยค่ะ วิ่งเล่น มีพื้นที่เยอะก็จะวิ่งสนุกสนาน ทำอะไรเนี่ยครับทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไร ทำอะไรครับ เดี๋ยวไปดูแม่ ไปดูคุณแม่กันทำอะไร คุณแม่ทำอะไรครับ คุณแม่แสนสวยครับ นี่ค่ะ คุณแม่ทองเทา คุณแม่ทองเทาครับ ทำอะไรเหรอลูก นี่ค่ะ น่าจะขึ้นบนบ้านนะ ไปตามหาน้องแมวก่อนค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ตามหาน้องแมวก่อน ไปไหนลูก ขึ้นบนบ้านเหรอ อยู่ตรงนี้มีกี่ตัว ห้าตัว ห้าตัว นี่ค่ะ หนูชื่อ เสือทองค่ะ หนูชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไรเนี่ย อันนี้ก็กวางทองค่ะพี่น้อง กวางทอง น่ารัก น่ารักพี่น้องเบื้องตา ตากลมโตเลย ตากลมโตเลย นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง นำภาพนำวิดีโอแมวมาฝากสวยๆ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาค่ะพี่น้อง เช้าๆเนี่ย น่ารักค่ะ น่ารัก เจ้ากวางค่ะพี่น้อง กวางทอง กวางทองตากลมใสเลย กวางทองตากลมใสเลย ตากลมโตเลย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรครับ เสียงอะไรอยู่ข้างบนบ้าน สวยมากเลย เอา ใครเนี่ย ใครเนี่ย เดี๋ยวไปดูสองคนนี้ทำอะไรกัน จ๊ะเอ๋ ทำอะไรกันลูก เล่นอะไรกันสองคนเนี่ย ตามภาษาเลยพี่น้องนะ เจ้าดำ เจ้าดำกับเจ้าหมีฝึกวิทยายุทธกัน เล่นเล่นตามภาษาละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าทองกราว ทองกราวฝนเล็บเหรอลูก ฝนเล็บเหรอครับ เอาฝนเล็บฝนสิฝนสิ ฝนเล็บให้คมๆสิลูก อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเป็นขบวนเลย อันนี้เจ้า ทองสี่พันค่ะ ทองสี่พันขนขาวจั่วเลยตากลมบ้อง สวยน่ารักค่ะนี่ทองกวาว ทองกราวทองกราว อันนี้ทองสี่พันครับผม ผมชื่อทองสี่พันครับผมมารายงานตัวครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธ์ ตุลากันค่ะ ภูมิพันธ์ก็จะนำน้องแมวสวยๆมาฝากด้วยค่ะเด้อ ภูมิพันธ์เลี้ยงแมว7ตัวค่ะพี่น้องตัวผู้6ตัวตัวเมีย1ตัว ตัวเมียก็จะทองเทาที่เป็นแม่เขานั่นแหละค่ะ สวยสวยสวยงามสวยงาม สวยงามมากเลยค่ะ แต่วันนี้ครูพันธ์จะไปเก็บผักก่อน อาบน้ำอาบท่า จะไปเก็บไอ้ มะเขือพวงค่ะ เห็นมะเขือพวงอยู่สวนเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เก็บ ไปอีกสักพัก ถ่ายภาพน้องแมวมาฝาก FC ก่อน ชอบไปเล่นในซอก อะไรอยู่ข้างล่างน่ะลูกฮะ พวกหนูเล่นอะไรกัน โอ้ย เล่นกันซะสนุกสนานเมามันเลย เล่นอะไรกันครับ กวางทอง กวางทองลูกแม่เล่นอะไรกัน ใครมาแอบอยู่ใต้ผ้าเนี่ยฮะ เล่นซ่อนแอบพี่น้อง เขาจะเล่นซ่อนแอบอยู่นี่แหละ อยู่ใต้โซฟานี่แหละเล่นซ่อนแอบ <laughs> เอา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  เอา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  ใครเล่นซ่อนแอบมั่งอะฮะ เล่นซ่อนแอบ ใครเล่นซ่อนแอบมั่งบอกแม่ดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ้าเสือเอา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  เอาเจ้าหมีเล่นมั่งเอา เล่นซ่อนแอบค่ะพี่น้อง โอ้ยสวยมากเลยเจ้ากวาง กวางทองหมีแกล้งเพื่อนอีกแล้วนะโอ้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  โอ้ โอ้ย โดนอีกแล้ว โดนมันถีบค่ะพี่น้องโดนแมวถีบ <laughs> โดนน้องแมวถีบขออภัยนะคะใส่ภาษาบ่สุภาพโอ้ เป็นแผลอีกแล้ว ดื้อดื้อ ขนาดครูพันตัดเล็บให้แล้วไปตัดเล็บแล้วนั่นเนี่ย ก็ยังเจ็บเลย เอาดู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 เจ้าเสือค่ะพี่น้องดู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  โอ้ดูเจ้าทองดำ ทองดำดูสิเล่นไม้ม็อบอยู่เนี่ย ทองดำทองดำ เอาขึ้นไปขี่เลยลูก ขึ้นไปนั่งไม้ม็อบเลยเลย เล่นไม้ม็อบกับคุณพ่อเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นั่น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  เขาชอบเล่น เห็นอะไร เคลื่อนไหวไม่ได้นะเจ้าทองดำนี่ ชอบเล่นมาก เอากระโดดลูกหุ่นจะได้เพียวขึ้น กระโดดแล้ว ไม่เล่นไม้ม็อบแล้วทีนี้ จะขึ้นคุณพ่อแล้ว กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด อ้าว กระโดดขึ้นคุณพ่อแล้ว ดูว่าจะขึ้นไหม กระโดดขึ้นไหม ลอดไปลอดมา ไม่มีแรงขึ้นแล้วเหรอลูก ไม่มีแรงขึ้นแล้วเหรอเอาดูคุณพ่อดิดูคุณพ่อดิ สงสัยไม่มีแรงกระโดดแล้วล่ะพี่ฤทธิ์
หนึ่ง หนึ่งสอง
สาม ผมกระโดดไม่ขึ้นแล้วครับโอ้ยไอเสือขึ้นแล้วค่ะดูเจ้าเสือขึ้นแล้ว เจ้าเสือกระโดดขึ้นคุณพ่อแล้ว เจ้าเสือกระโดดขึ้นคุณพ่อแล้ว เอาเจ้าทองดำว่าไง ทองดำขึ้นตามไหม ทองดำตามไหมครับ ไม่ตามอ่ะพี่ฤทธิ์สงสัยกระโดดไม่ขึ้นแล้วมั้ง กระโดดไม่ขึ้นเหรอลูก เป็นไงหนักตัวมากเหรอครับ บอกแม่สิหนักตัวมากเลย หนักตัวมากแล้วขึ้นไม่ได้เหรอลูกกระโดดขึ้นคุณพ่อไม่ได้เหรอ เอากระโดดไม่ไหวแล้วครับ ลอดขาไปลอดขามาอยู่นี่ <laughs> นอนลง มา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 
อะไรนี่อะไรนี่
นี่ค่ะทองดำนะคะพี่น้องนี่
อะไรนี่ อะไรนี่อะไรนี่
เขาแต่ปาก
อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่
ทองดำทองดำน่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่
ทองดำครับเหนื่อยแล้วเหรอลูกเล่นแต่เช้าเลย
อะไรนี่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 
เสือทอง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 อ้อนคุณพ่อแล้ว
อะไรนี่อะไรนี่
เสือทองครับผมชื่อเสือทองครับ อุ้ยหน้าตาน่ารักจังเลย หน้าตาน่ารักจังเลยเกาะพุงคุณพ่อเอาดูทางนี้ดูทางนี้เอา
อะไรนี่
โอ้สวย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 หนูขึ้นได้คนเดียวเพราะหนูเพียวเหรอลูก พี่ก็ขึ้นไม่ได้เลย ไม่สนใจแล้วพี่ไปเนี่ย ไปสนใจหาจิ้งจกแล้วมีไหมล่ะลูกจิ้งจกเอาไปถูบ้านไปลูกไป ถูบ้านเลยทองดำไป ถูบ้านช่วยคุณพ่อไป โอ้น่ารักพี่น้องน่ารักน่าชังเอา เนี่ย น่ารักน่าเอ็นดูค่ะโอ้ ไม่ไหวแล้วครับผมล้มแล้วครับ อืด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
จะขึ้นอยู่นั่นน่ะ
อ่ะ
โอ้น่ารักค่ะพี่น้องภาพแมวสวยๆดู
อึ๊บ
เขามาเล่นไม้ม็อบกับคุณพ่อเอา
อ่ะ
นั่นเห็นไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ้าเขาเล่น เหนื่อยแล้วเขาก็มาหอมแก้มกัน
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ฮะ
ขึ้นไม่ไหว
เล็บไม่มีใช่ไหม เล็บไม่มีขึ้นไม่ไหวครับ โดนตัดเล็บไปค่ะพี่น้อง
อ่ะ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 หนึ่งสอง
อาจจะเล็บไม่มีเกี่ยว
สามสี่
ห้า
ห้าหก เจ็ดแปดเก้า 10
เสือขึ้นได้อย่างเดียวเอา อันนี้ใครเนี่ยสองตัวเนี่ยนอนอยู่ทองกวาวเอ้ยทองสีพันน้องกวาง น้องกวางแสนสวยค่ะ น้องกวางแสนสวยค่ะดูตาดูตาดูตาเขาดูตาเขา สวัสดีค่ะพบกับหนูใหม่นะคะ หนูทองหนู กวางทองนะคะ เอา สวัสดีค่ะพบกับน้องกวางทองได้คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ